มาเริ่มตะลุยโจทย์เรื่องของเซลล์แล้วครับเด็กๆครับ ข้อ 1 เลยครับ ข้อใดคือหน่วยที่เล็กกระจิตริดที่สุดเลยนะครับ เล็กกระจิตริดที่สุดเลยนะครับ ของสิ่งมีชีวิต เราเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า ใช่นะครับ เราเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือใครไม่มีชีวิตลูก <laughs> ไม่ได้นะครับอ้าวเราเป็นสิ่งมีชีวิตนะ ดังนั้นอะไรเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดเลยนะครับ ของสิ่งมีชีวิตอ้าวนะครับ คืออะไรเอ่ย อะตอม เซลล์ วิญญาณ โอ้โห ออกสาย ออกแนวหน้ากลัวซะแล้วนะครับ วิญญาณ ไม่ได้ใช่นะครับ เนื้อเยื่อ ข้อที่ถูกต้องคืออะไรลูก เซลล์นะครับ เซลล์เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดเลยนะครับ เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และเป็นแหล่งที่มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตขึ้นนะครับ นั่นคือเซลล์นะครับ C E L L นะครับ เซลล์นะครับ เราเรียนรู้เรื่องของเซลล์และในเรื่องแรกนะ ไปลุยกันต่อเลยครับหน้าที่ของมันคือการควบคุมการทำงานของเซลล์ หมายถึงส่วนประกอบใดของเซลล์ อ้าว เซลล์ก็มีหลายส่วนนะครับ ทีนี้ไอ้ส่วนตรงเนี้ยมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์เลย มันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ถ้าทำเราทำเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ ควบคุมการทำงานนะว่างั้นเถอะ ทุกๆอย่างเลยนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ นิวเคลียสนั่นเองนะครับ นิวเคลียสนั่นเองนะครับ เพราะว่านิวเคลียสเนี่ยเป็นตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตจากบรรพบุรุษครับ ส่งต่อถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ และมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ มีลักษณะค่อนข้างกลมๆนะอยู่ในไซโตพลาซึมนะครับ นี่แหละเป็นนิวเคลียสนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบนิวเคลียสนะนิวเคลียสนะครับ ควบคุมการทำงานของเซลล์ เรารู้ไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับ เอาไปเรียนรู้ต่อครับ vacuole vacuole มีหน้าที่อะไรในเซลล์ vacuole เป็นมีลักษณะเป็นช่องว่างนะครับ นี่อ้าวนี่ไง ผมได้เขียนไว้แล้วเห็นไหม เป็นช่องว่างภายในเซลล์นะครับมีหน้าที่บรรจุน้ำเลี้ยงเซลล์หรือเรียกว่าเป็นของเหลวนั่นเอง นะครับและยังเป็นที่เก็บสะสมของเสียในเซลล์อีกด้วยนะครับ ดังนั้น vacuole จึงมีหน้าที่เก็บน้ำนะครับเป็นหน้าที่เก็บน้ำภายในเซลล์นั่นเองนะครับ ข้อ 4 ครับ ข้อใดเป็นเซลล์ที่ไม่มีนะครับไม่มีนะ ไม่มีนิวเคลียสดังนั้น เซลล์บางเซลล์ก็ไม่มีนิวเคลียสนะครับไม่มีนิวเคลียสนะครับไปดูซิเซลล์อะไรดีเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับเซลล์เม็ดเลือดแดงนะอยู่ในตัวเราไหม ใครไม่มีเซลล์เม็ดเลือดแดงแล้วยกมือเลย เราต้องมีนะครับไม่มีเราตุเย่แน่นอนนะครับต้องมีนะครับเซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะครับเด็กๆครับเอาไปดูข้อ 5 ต่อเลยสิข้อ 5 ส่วนประกอบของเซลล์ในข้อใดที่เราจะพบได้เฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น เซลล์สัตว์ไม่มีนะครับเซลล์สัตว์ไม่มีนะครับเซลล์สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์ เซลล์สัตว์ไม่มีอะไรครับ ผนังเซลล์ นี่นะครับมีแต่เฉพาะเซลล์พืชเท่านั้นนะครับนี่คลอโรพลาสต์กับผนังเซลล์นะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้ออะไรครับ ข้อ 1 และข้อ 2 นั่นก็คือต้องตอบข้อ 4 โอเคนะครับข้อนี้ต้องตอบข้อ 4 เลยเพราะว่าถูกทั้งข้อ 1 และก็ข้อ 2 เลยนะครับ คลอโรพลาสต์และผนังเซลล์เนี่ยเป็นส่วนประกอบของเซลล์ที่เราจะพบได้แต่ในเซลล์พืชเท่านั้นนะครับเด็กๆต้องจำนะข้อนี้นะครับต่อไป ข้อ 5 กับข้อ 6 เนี่ย สมควรที่จะต้องจำมากๆเลยนะครับข้อใดคือส่วนประกอบที่ ทุกๆเซลล์จะต้องมีเป็นส่วนประกอบ นะครับไม่ว่าจะเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ก็ตามนะครับทุกๆเซลล์ต้องมีสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ cell membrane นั่นเองนะครับเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้นะครับนี่ต้องมีเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ไม่มีนิวเคลียสได้ไหมอ่ะ ไม่มีนิวเคลียสได้ไหมได้นะอย่างเซลล์เม็ดเลือดแดงก็ไม่มีนิวเคลียสใช่ไหม คลอโรพลาสต์ก็มีแต่เฉพาะในอะไรครับคลอโรพลาสต์ก็มีแต่เฉพาะในเซลล์พืชใช่ไหมคลอโรฟิลล์ก็พืชอีกแล้วเนี่ยที่มันสังเคราะห์ด้วยแสงใช่เปล่านะครับดังนั้นอ้าว เยื่อหุ้มเซลล์ คือส่วนประกอบที่ทุกๆเซลล์จะต้องมีเป็นส่วนประกอบนะครับมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆนะครับมันก็จะอยู่รอบๆเซลล์เลยนะครับและมีหน้าที่ควบคุมการแลกเปลี่ยนสารระหว่าง ภายในเซลล์กับภายนอกเซลล์นะครับอ้าวเป็นเยื่อบางๆนั่นเองนะก็เลยเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์นะเด็กๆนะนะข้อนี้นะครับ ข้อ7ครับในคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์เนี่ย เดี๋ยวนะ คลอโรพลาสต์อยู่ไหนครับนี่ไง คลอโรพลาสต์เราเจอในเรื่องของอะไรครับ คลอโรพลาสต์เราเจอในเรื่องของส่วนประกอบของอะไรครับ เซลล์พืชเท่านั้นใช่เปล่าคลอโรพลาสต์กับผนังเซลล์ใช่เปล่า ดังนั้นข้อเมื่อกี้นี้เป็นยังไงครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของพืชใช่เปล่า ข้อ7นะในคลอโรพลาสต์เนี่ยเป็นเรื่องของพืชใช่เปล่ามีสารในข้อใด ที่มีหน้าที่ดูดแสงมาสร้างอาหารอ๋อก็ใช่แหละเพราะว่าพืชเนี่ย มาสร้างอาหารเองได้ใช่ปะ นะครับ ดังนั้นใช้แสงมาสร้างอาหารแสงสร้างอาหารก็คืออะไรครับกระบวนการอะไรครับ โฟโต้อะไรครับซินเทซิสใช่ไหม นะครับ ดังนั้นมันต้องมีอะไรครับ ต้องมีอะไรในคลอโรพลาสต์ต้องมีคลอโรฟิลนั่นเอง นะครับดังนั้นข้อ7จึงต้องตอบคลอโรฟิลนะครับ นะสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลเนี่ยจะอยู่ในคลอโรพลาสต์นะครับของพืชมีหน้าที่ดูดแสงมาสร้างอาหารนะครับในกระบวนการสังเคราะห์ ด้วยแสงนั่นเองนะครับอ้าวข้อ8แล้วผนังเซลล์ผนังเซลล์ผนังเซลล์ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอีกแล้ว ผนังเซลล์ก็ต้องเกี่ยวกับพืชใช่เปล่านะครับผนังเซลล์ก็ต้องเกี่ยวกับพืชนะครับอ้าวพืชก็ต้องมีผนังเซลล์เป็นเซลลูโลสนะครับผนังเซลล์เนี่ยจะประกอบด้วยเซลลูโลสนะครับซึ่งเซลลูโลสเนี่ยก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะเด็กๆนะนี่นะครับผมพยายามอธิบายให้มันง่ายที่สุดเลยนะครับง่ายที่สุดเลยเด็กๆก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะลูกนะ นะครับอ่ะเห็นไหมไม่ยากนะดังนั้นผนังเซลล์ก็คือเซลลูโลสนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ในพืชนะครับต่อไปข้อ9 ข้อ 9 เรื่องของเยื่อเลือกผ่านนะครับเยื่อเลือกผ่านมีความสัมพันธ์กับข้อใดนะครับเยื่อเลือกผ่านมีความสัมพันธ์กับ การ ออสโมซิสนะครับเด็กๆนี่มีความสัมพันธ์กันนะครับการออสโมซิสก็คือกระบวนการแพร่ของของเหลวนะครับผ่านเยื่อบางๆที่เราเรียกว่าเยื่อเลือกผ่านนั่นเองนะครับ ผ่านจากอะไรจากสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำไปยังสารละลายที่เข้มข้นสูงนะครับดังนั้นหรือจะจำอย่างนี้ก็ได้ครับว่าถ้าน้ำมากเนี่ย เข้มข้นก็จะต่ำใช่เปล่า น้ำมากอ่ะเข้มข้นก็จะต่ำนะครับ น้ำน้อยเข้มข้นก็จะสูงนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นยังไงครับ น้ำมากไปน้ำน้อยก็ได้นะครับและที่สำคัญต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านด้วยนะครับในเรื่องของการออสโมซิสนะครับ เราจำได้2วิธีใช่เปล่า จำว่าอะไรครับจากสารละลายที่เข้มข้นต่ำไปสารละลายที่เข้มข้นสูงนะครับหรือจำว่าอะไร น้ำมากไปน้ำน้อยก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามต้องผ่านอะไรลูก ที่สำคัญที่สุดเลยต้องผ่านเยื่อเลือกผ่านนะครับในเรื่องของการออสโมซิส ข้อ 10 ครับผม น้ำเข้าสู่เซลล์จากรากพืชนะครับเนี่ยจากรากพืชใช่ปะนี่เนี่ยเป็นรากพืชใช่ไหม เนี่ยเป็นรากพืชอย่างนี้เลยลูก และเซลล์ใกล้เคียงโดยอาศัยวิธีการในข้อใดนะครับ น้ำ ขอน้ำหน่อยแล้วน้ำนะครับน้ำเข้าสู่อะไรครับ เข้าสู่รากพืชแล้วเข้าไปยังต้นพืชใช่เปล่านะครับ เนี่ย น้ำเนี่ยเข้าไป โดยวิธีการใดนะครับก็เข้าไปสู่พืชโดยวิธีการแพร่นั่นเองนะครับหรือเรียกว่า diffusion นะครับ หมายถึงกระบวนการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีความหนาแน่นนะ หนาแน่นมากเลยไปสู่บริเวณที่มีความหนาแน่นน้อยกว่านะครับเช่นการแพร่ของน้ำเข้าสู่เซลล์ของรากพืชและเซลล์ใกล้เคียงนั่นเองนะครับเด็กๆไม่ยากนะครับเรื่องของการแพร่นะเด็กๆต้องจำนะอันนี้ออกบ่อยๆนะครับใครจำข้อนี้ได้นะครับ สอบผ่านแน่นอน ครู confirm